ครับวันนี้ผมมาแจกตัวเกมภาพสวยนะครับ เอ้ยฝากวัดฟุตตามด้วยวะไม่ใช่ดิ แอด เอ้ยภาพสวยอะไรอะภาพอย่างกาก <laughs> ผมพามาดู gameplay นะ อันนี้ส่วนท้องฟ้านะครับท้องฟ้า คุณสามารถ กดปุ่ม home ได้นะเพื่อปรับแต่งนะ ผมแนะนำให้เปิด bright เพื่อให้ตัวสว่างขึ้นนะ แล้วคุณก็ติ๊กกันนี้เลยแล้วก็ set setting แล้วก็ทำช้าง แนะนำให้ปรับเป็นสิบห้านะ เฮ้ยไหนสิบห้าวะ สิบสามพอเนี่ยจะได้ส่องสว่าง คุณก็ลองปรับเล่นๆก็ได้นะปรับเล่นๆดู นี่นะ เห็นปะ นี่ อันนี้ก็สวยนะ ลูซิเฟอร์ป่ะเนี่ย ดี ซี เอ็กซ์ ดี ซี อ่าเนี่ยผมปรับให้มันสบายตา skybox แม่งดูบักบักบ่อยนะ หรือมันไกลเกินเนาะปกติปกติ ส่วนตั้งค่าผมนะ ก็ปรับไปนี้หมดเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ล็อก frame rate นะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับให้คุณ เวลาคุณกดแชทเงี้ยคุณกดทับใช่ไหม คุณสามารถเช็คว่าเวลาคุณลง mod อะไรบ้างสมมติ เอฟ โอ วี ใช่ไหม เนี่ย เอฟ โอ วี ท่านก็สามารถแบบ กดคลิกไปได้เลย เนี่ยกดคลิก เอฟ โอ วี Enter คุณก็ปรับได้เลย เห็นปะมันทำได้หมดนะ Chat Helper ไอ้เหี้ยใครมากวนเนี่ย แล้วก็คีย์บอร์ดนะสามารถเล่นคีย์บอร์ดได้ด้วย คีย์บอร์ดก็กดคลิกไปเลย ไม่ว่าคุณจะลง mod อะไรมันก็ขึ้นหมดเลยนะ คุณเนี่ยคุณสามารถตั้งได้ แค่เลข numpad button แนะนำให้เปิดอันนี้ดีกว่านะ แล้วก็เมาส์ มันไม่ได้เพื่อไม่ได้ช่วยหรอกเพื่อความเท่เฉยแหละอันเนี้ย Violet สี Violet ไป เนี่ยมีคำสั่งอื่นๆด้วยนะ page size แล้วก็ time stamp ให้แสดงเวลา สำหรับคนไม่รู้ว่ามีคำสั่งอะไรบ้างนะ เพราะเกม ที่เกมมีมาให้อยู่แล้วอะนะ F skin ก็มีนะครับ F skin เออแล้วก็อันนี้ นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยน damage พวกเวลาโจมตีป่ะนะ มันจะมีเสียงอะแล้วก็พวกไอคอนอะ อันนั้นมีทุกอย่างนะ ทับ Q Game Fix Name Tag ก็มี นี่ คุณสามารถเปลี่ยน ชื่อสีของผู้เล่นได้นะ ให้เป็นสีอะไรเงี้ย เลือกเป็นสีอะไร เนี่ยคุณสามารถปรับได้เลยสี ซ้ายขวาขยับซ้ายขวา สูงยาวเห็นไหมไซส์ฟอนต์เลือกฟอนต์ได้ เห็นไหมมีเยอะแยะเลยนะ นี่ อันนี้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ แล้วสิ่งที่เราพิมพ์ไปมันจะเซฟไว้อย่างนี้ มันเหมือน history อะ history อะ
ตั้งแต่วันที่ฉันได้เจอเธอ ในใจยังคงละเมอ ฝันถึงเธอและอยากพบเธอเรื่อยมา ไม่มีทางหยุดยั้งหัวใจได้เลย ตัดใจนิ่งไม่ได้เลย
หนุ่มพามาดูมุมมองผู้เล่นกันนะ
ไม่รู้จริงๆ อยากบอกเธอ และขอโทษเธอสักครั้ง ที่ไม่อาจบังคับใจ ให้ลบ
เอ้ยอันนี้ตายกันได้ไงวะเนี่ย
เธอที่คอย
เห็นปะเวลาแอนิเมชันไอ้ <laughs> พูดเที่ย แอนิเมชันตายเห็นปะมันก็กระโดดตายไปเรื่อยๆ
และคิดถึงเธอเสมอ
เห็นปะอนิม ปะ
หวั่นไหว
อนิมก็เหมือนปกตินะ แต่ไม่รู้ว่าไอดีอะไรวะ
เข้าใจ
นี่นะ
หมัดเดียวครับเจ้าเล่นหมัดเดียวครับหมัดเดียว
เหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อ
เรียบร้อย
เหี้ยอะไร
เบสก็ไม่เท่าไหร่ดีกว่า
มาต่อยเล่นกัน
อืม
ไม่ปู
เลยเคสหมอเลย
หมอมาอู่ด่วนเลยหมอ
หมอกินสามคนหนีไปก่อนศึกโนเนีย
ไอโคลัส เฮ้ย อันนี้ไก่ตันบอกฟุต ยืนนิ่งนะ เชน้ำตกปลา โปรเซส แล้วก็มี skin นะแนวไฟ เอ็ม ดี เอ็ม หน่อยอะ
อืมคือทุย
เหี้ยอะไรเนี่ย เห็นปะมันจะมี skin แนว FiveM อยู่ แนว drift เหรอมันเรียกว่าแนวอะไร เห็นพวก FiveM เบิร์นเกิลมันชอบใช้กันนะ FiveM แบบยิงปืนมันชอบใช้กัน Home Shop texture มันก็ดูแบบโลๆหน่อยนะ ถ้าปรับแบบเนี้ยโคตรลื่นเลยนะผมว่ามันไม่ต่างกันมากนะ เอฟ เอส อะ นะดู มันไม่ต่างมากแค่ระยะการมองเห็นพวกอะไรนะมันจะเป็นดินน้ำมันเว้ย แล้วมันก็อยู่ที่คอมด้วยนะผมว่า ถึงคอมจะแรงแค่ไหนเนี่ย มันอาจจะดันได้แค่นี้ด้วย อยู่ที่ ซี พี ยู ด้วยนะ ไม่ใช่การ์ดจออย่างเดียว การ์ดจอไม่ได้ช่วยอะไรเยอะหรอก ผมเปิดอันนี้ให้ดู frame rate ได้เชื่อมันมารับที่หกสิบอ่ะ ผมไม่ได้ปรับจอที่ร้อยหกสิบนะ เอ้ยในชีต้าป่ะ รถอะไรอ่ะ สติชีต้า ปรับภาพมันเดิมดีกว่า แนวโลมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะ นี่นะปืน นี่ผมจะให้ดูปืน Deagle นะอันนี้คือ Deagle นะครับ ดูเป้านะเป้า เหี้ยซีบักไม่ได้ด้วย นี่นะ อันนี้ เอ็ม โฟร์ นะ โฟกัสที่เสียงมากกว่านะ จริงมีเสียงก็หลายปืนนะ แต่ผมขี้เกียจไปแบบเปลี่ยนเซิร์ฟไปมาไง ส่วน แล้วก็มีเสียงตอนโจมตีด้วยนะ เสียงโจมตี ไปลองกันได้นะ อ๋อ
Aduh.
ได้ไหมอะดูเลยนะ เห็นว่ามันแนวโลหมดเลยอะไม่ค่อยมีอะไรเลย แต่เกมมันก็คล้ายๆกัน อันนี้แบบแค่เป็นแบบว่า ท้องฟ้าสกายบล็อกให้มันดูดีขึ้นเฉย ก็เกมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ รถไปที่แหละ แต่ได้ได้ ตัวเกมก็มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายครับจุ๊บ